โปรแกรมพิเศษในการชาร์จ โปรแกรมจิต ที่เป็นการ กระตุ้นการทำงานของสมอง กระตุ้นระบบปฏิบัติการพิเศษของ Super Consciousness หรือจิตเหนือสำนึก โปรแกรมนี้จะทำให้เรา ได้ วอร์ม หรือได้ reset สมอง เพื่อที่จะ กระตุ้นหรือว่าเพื่อที่จะ reboot จิต ในระดับของ DNA จนเกิดอานุภาพของพลังงานในระดับ Gamma Wave ที่ทำให้เรา รู้สึกถึงชีวิตที่ทรงพลัง เข้าใจถึงประสบการณ์ และตระหนักรู้ถึงชีวิตที่ไม่มีขีดจำกัด โปรแกรมนี้จะทำให้เราค้นพบความเป็น Supernatural หรือความเป็นสุดยอดมนุษย์ในตัวเรา มันเป็นกระบวนการของการวาร์ปโค้ชซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ควอนตัมที่ทำให้เราทุกคนได้ค้นพบความมหัศจรรย์ของตัวเองในระดับจิตใต้สำนึกที่เชื่อมกับจิตเหนือสำนึกจนเกิดอานุภาพของพลังงานที่เต็มไปด้วยความฉลาดปราดเปรื่อง เต็มไปด้วยกระบวนการของวิธีคิด และการทำงานหรือการใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด ความถี่ดังกล่าวจะช่วยไปจัดเรียงระบบของจิตวิญญาณให้ผู้ที่ได้รับคลื่นความถี่นี้ ค้นพบศักยภาพเร้นลับที่สุดยอดที่สุดในตัวเอง และนี่คือความถี่ของ Gamma Wave ที่กำลังเชื่อมกระแสจิตของเราทุกคนให้เข้าสู่สนามพลังงาน quantum field และมันคือกระบวนการของการวาร์ปโค้ชซึ่งทำให้เราสัมผัสกับพลังงานและอานุภาพที่เข้มข้น ของคลื่นไฟฟ้าและสนามพลังจักรวาลในระดับของ Super Consciousness ทำให้เราสามารถที่จะชาร์จระบบจิตของเราเพื่อที่จะปลุกตัวเองให้ตื่นขึ้นมาสู่โลกใหม่ด้วยความกระฉับกระเฉง ด้วยความรู้สึกของการมีชีวิตชีวาและเข้าถึงความสำเร็จหรือกระแสจิตที่ทรงพลังอย่าง ชัดเจนที่สุด